จากเมื่อวานนี้ที่เรานำเสนอภาพของรถบรรทุกขนถังแก๊สแล้วก็เสียหลักที่ถนนพระราม3นะคะวันนี้ก็มีภาพกล้องวงจรปิดอีกมุมหนึ่งค่ะเป็นภาพจังหวะที่เสียหลักนะคะนอกจากนี้เนี่ยก็มีชาวบ้านในพื้นที่เกิดเหตุค่ะขึ้นโรงพักแจ้งความเรียกร้องการรับผิดชอบในครั้งนี้ วงจรปิดจับภาพนาทีที่รถบรรทุกแก๊สเสียหลักขณะที่ขับลงมาจากสะพานพระราม3นะคะ
ครับเนี่ยอุ้ย
เนี่ยค่ะ แล้วไฟก็ลุกแบบนี้คุณผู้ชมรถที่เขาขับมาก็ต้องจอดส่วนคันนี้ รีบหนีเลยนะคะ
โอล่าใช่ไหม
ค่ะ
คือหลายคนชื่นชมนะว่าน่าจะเป็นคุณแม่กับลูกหรือเปล่าเหมือนคุณแม่อุ้มลูกแล้วก็รีบวิ่งก่อนเลยอ่ะสัญชาตญาณความเป็นแม่ปกป้องลูกไว้ก่อนคือจังหวะนี้มันน่าหวาดเสียวจริงๆนะ
ค่ะ คืออันตรายมากแล้วหลายคนที่เขาอยู่ตรงนี้เขาก็ลุ้นระทึกกันนะคะเพราะว่าไฟเนี่ยลุกไหม้รุนแรงเหลือเกินก็เป็นภาพอีกมุมหนึ่งที่เรานำมาให้คุณผู้ชมได้เห็นกันนะคะว่าอุบัติเหตุในครั้งนี้เกิดขึ้นได้อย่างไร
ขณะเดียวกันเหตุการณ์นี้ยังส่งผลทำให้บ้านเรือนของประชาชนและร้านค้ารถมอเตอร์ไซค์รถยนต์ทรัพย์สินเสียหายไปเป็นจำนวนมากนะครับอย่างร้านเช่าชุดแต่งงานที่อยู่ใกล้ๆกับจุดเกิดเหตุโพสต์ให้ดูครับเป็นคลิปสภาพความเสียหายนี่ร้านเขากระจกหน้าร้านนี่แตกนะเพราะมันระเบิดขึ้นใช่ไหมครับป้ายของร้านก็โดนความร้อนโดนเปลวเพลิงที่เราบอกโอ้โหเปลวเพลิงมันสูงมาก
ค่ะ ค่ะ
เสียหายไปอีกร้านเนี่ยเสียหายหนักพอสมควรเลยแต่เคราะห์ดีที่ทีมงานปลอดภัยดีทุกคนครับ
ด้านป้าเดือนอายุ 65 ปีชาวบ้านที่อยู่ใกล้จุดเกิดเหตุเล่าว่าตอนนั้นนั่งทำงานอยู่แล้วก็ได้ยินเสียงระเบิดหันไปดูก็เห็นภาพรถบรรทุก6ล้อพลิกคว่ำถลายลงมาจนถึงตีนสะพานใกล้กับบ้านของเธอหลังจากนั้นเนี่ยสิ่งที่ตามมาก็คือเกิดระเบิดทำให้ป้ายโฆษณาของร้านและกระจกแตกเสียหายก็อยากจะวิงวอนถึงผู้ที่เกี่ยวข้องในการดูแลรถประเภทนี้ให้มีมาตรการหรือการควบคุมให้มีความปลอดภัยที่มากกว่านี้
ระเบิดปุ้มโอ้โหหลายลูกมันต้องถามว่ากี่ลูก เอาแก๊สเต็มคันรถเนาะ แต่มันไม่ซิ่งออกมากระจกแตกบานหนึ่งแล้วก็ป้ายแตกหน้าบ้านป้ายซ่อมรถอ่ะไหม้พวกป้ายพวกผ้าใบเนี้ยอยากให้มัน ควบคุมให้ดีหน่อยพวกรถแก๊สรถเนี่ย อันตรายคนเราอยู่ดีๆนั่งอยู่บ้านดีๆตายเนี่ย
วันนี้ผู้เสียหายจะเดินทางไปยังสน.วัดพระยาไกรเพื่อแจ้งความร้องทุกข์และเพื่อประกอบการเรียกร้องค่าชดเชยความเสียหายที่เกิดขึ้นจากเหตุระเบิดดังกล่าวนะคะ
ครับ